ให้เขารู้ว่าแตรนะคะ นี่นะคะ พี่ๆไม่ได้เป็นการ คือทำร้ายหรือทำให้เขาตกใจนะคะ แต่เราก็ต้องค่อยๆฝึกไปนะคะ ก็ถือว่า ประสบความสำเร็จขึ้นอีกขั้นแล้ว ใจชื้นขึ้นมาหรือยังคะพ่อแม่โดะไม่ค่อยเสียวเท่าวันแรกแล้ว
ใจชื้นขึ้นครับ
อ๋อเป็นยังไงบ้างคะวันนี้ดีขึ้นไหม
ดีขึ้นในระดับหนึ่งนะครับ
ดีขึ้นในระดับหนึ่งเลยเอ้ยแม่กับคุณตาอยู่ตรงนี้นะคะ ส่วนลูกสาวอยู่กับคุณพ่อแสนสุขตรงนู้นนะคะ หลังคาสีฟ้าตรงนู้นนะคะ ก็คือหย่านมแม่แต่ว่าไม่ได้ตัดความสัมพันธ์แม่ลูกนะคะ
คือเรา
ให้อยู่ให้เจอเหมือนเดิม
จะเพิ่งให้เห็นกันนะครับให้อยู่ห่างๆกัน
ใช่ค่ะ แต่ว่า
กลัวเขาจะวิ่งไปหากันนะครับ
<laughs> ยังไงนะโอ้นอนให้คุณปู่ลง นอนให้คุณปู่ลงปะโทหูเรื่องขนาด สวัสดีค่ะ วันนี้พาแม่โดะกับคุณตาแสนดีนะคะ วันนี้แม่โดะชินทางแล้ว ก็เลยเป็นไกด์ให้คุณตาเองเลยนะคะ วันนี้เดินนำหน้าคุณตาแสนดีไปเลยค่ะ ต่อให้ใช่ไหมตา
ขอบคุณแน่นอนครับ
ต่อให้ต่อให้ <laughs> อ่ะนะคะ เขาเดินสองรอบแล้วเขาจำทางได้แล้ว ขอให้แม่โดะได้เดินก่อนแล้วกันนะคะ คุณตาเป็นแบ็คหลังให้ <laughs> วันนี้บรรยากาศยามเช้านะคะ พี่ๆ ก็ได้พาแม่โดะกับคุณตาแสนดีนะคะ มาเดินออกกำลังกายไปพักที่สวนนะคะ ทำไมถึงไปพักที่สวนล่ะแม่นี้พักที่บ้านมันเป็นอะไรนะคะ เรา อยากพาเขาเดินออกกำลังกายเอ็กซ์ไซส์แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคืออากาศช่วงนี้ร้อนมากนะคะ พี่ๆอากาศคือร้อนมากแล้ว เราก็จึงพาเขา ออกไปเดินออกไปสัมผัสบรรยากาศอากาศที่ปลอดโปร่งกลางทุ่งนะคะ กลางทุ่งในที่นี้คือมีต้นไม้นะคะ อยู่ใต้ต้นไม้นะคะ เย็นอย่างแน่นอนนะคะ ต้นไม้ใหญ่เลยนะคะ ต้นว่า นี่แหละค่ะ เวลาเดินนะคะ เราก็ให้แม่โดะนะคะ ได้สัมผัสกับ สิ่งแวดล้อมรอบข้าง ให้เขาได้เรียนรู้ว่า ข้างๆเนี่ย ก็คือแบบนี้นะ เป็นประมาณนี้นะ แม่ไม่ต้องกลัวนะ แม่มีควานอยู่แม่ไม่ต้องกลัวอะไรเลยนะคะ นี่นะคะพี่ๆก็จะประมาณนี้นะคะ คือ ให้เขาได้สัมผัสให้เขาได้เรียนรู้นะคะ ค่อยเป็นค่อยไปนะคะ ค่อยเป็นค่อยไป นี่ โชคดีที่คุณตาแสนดีนะคะนิสัยดีไม่เคยพาวิ่ง ไม่เคยพาให้พ่อควานแม่ควานต้องเหนื่อยเลยนะคะ ก็โชคดีประมาณนี้เลยนะคะ มากๆเลยแหละ ไม่ใช่ประมาณนี้นะคะ <laughs> เนี่ยนะคะ สองตายายกินหญ้า อยู่ริมรั้วนะคะนี่แบบนี้นะคะคุณตาเขาชินแล้วบ้านเขาเขาชินแล้วเขารู้เรื่องแล้ว แล้วก็ต้องค่อยๆพาเขา มาเรียนรู้นะคะพี่ๆมาเรียนรู้เนาะเพราะว่า ในอนาคตนะคะในอนาคตนอกจากคุณตาแสนดีแล้วก็จะต้องเป็นแม่โดะนะคะที่จะเป็นครูเป็นพ่อเป็นแม่พาน้องมินนี่นะคะ ได้ออกเดินได้ออกกำลังกายนะคะ ได้ออกเดินไปสวนไปพักผ่อนอย่างนี้นะคะ หรือในอนาคตจะเป็นในงานต่างๆนะคะพี่ๆนี่ก็ แม่โดก็ออกเดินได้ หลายวันแล้วเนาะพ่อเราก็พยายามพาเขาออกเดินตลอดนะคะพี่ๆแต่ก็ไม่ใช่ว่า วันหนึ่งแบบเดิน <laughs> ไปกลับ4 5 6 7 8 โลไม่ใช่นะคะ ไปกลับก็ประมาณ1 กิโลเกือบ2 กิโลประมาณนี้ค่ะแต่ไม่เกินนี้นะคะเพราะว่าตอนนี้เราก็ต้องค่อยปรับค่อยเป็นค่อยไปจาก แต่เดิมนะคะจากแต่เดิมก็300 เมตร400 เมตรอย่างเงี้ยค่ะค่อยๆขยับ เขยื้อนขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ สำหรับบรรยากาศยามเช้าๆวันนี้ค่ะพี่ๆแดดออกแรงอยู่นะคะแต่ว่าก็ไม่ร้อนมากนะคะโอ้คุณตาแสนดีเต็มปากเต็มคำเลย คุณตาแสนดีเต็มปากเต็มคำเลย อันนี้สองตายายมาเดินออกกำลังกายชมสวนชมไร่ชมนานะคะ แม่โดก็จากอาการที่แบบหวาดเสียวมากในวันแรกนะคะคือต้องมีพ่อควานแม่ควานแบบอยู่ข้างๆ แบบ5 คนขึ้นไปนะคะพี่ๆแต่ว่ามาวันนี้นะคะเวลาผ่านไปประมาณ1 อาทิตย์ก็ พี่ควานพ่อควานก็มากันแค่2 3 3 คนถึง4 คนก็ได้แล้วนะคะกับช้าง2 เชือกนะคะแต่ว่าวันแรกก็เยอะนะคะเยอะ เขาก็ยังหวาดเสียวแต่ว่าวันนี้ก็ถือว่าพัฒนาการดีขึ้นเรื่อยๆนะคะคุณปู่อยู่ข้างล่างคนเดียวก็ ไหวแล้วนะคะก็โอเคแล้วก็ถือว่าประสบความสำเร็จ
รถพ่วงตายมือตายเนื้อเจียง
ไปอีก 1 ขั้นนะคะ
ตาโดเออ
อ๋อพี่รถพ่วงมาพี่รถพ่วงมานะคะ เนี่ยค่ะก็ จะมีแบบหวาดเสียวบ้างนะคะหวาดเสียวบ้างแต่ก็ไม่ใช่ว่า วิ่งเลยนะคะนี่ ก็ต้อง บีบแตรนะคะให้เขารู้ว่าแตรนะคะนี่นะคะพี่ๆไม่ได้เป็นการ คือทำร้ายหรือทำให้เขาตกใจนะคะแต่เราก็ต้องค่อยๆฝึกไปนะคะก็ถือว่า ประสบความสำเร็จขึ้นอีกขั้นแล้ว ใจชื้นขึ้นมาหรือยังคะพ่อแม่โดะไม่ค่อยเสียวเท่าวันแรกแล้ว
ใจชื้นขึ้นครับ
อ๋อเป็นยังไงบ้างคะวันนี้ดีขึ้นไหม
ดีขึ้นในระดับหนึ่งนะครับ
ดีขึ้นในระดับหนึ่งเลยโอ้ไม่นานก็น่าจะ พาแม่โดะ เดินกับน้องมินนี่ได้แล้วมั้งนี่พ่อ
ได้แล้วครับอีกไม่นานก็พากันเดินด้วยกันนะครับ น่าใช้เวลาอีกสัก2 เดือนนะครับ
ประมาณนั้นเลยนะคะพี่ๆต้องค่อยๆใช้เวลานะคะค่อยๆใช้เวลานะคะ ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์กับอะไรหลายๆอย่างทุกๆอย่างเลยนะคะ ก็ถือว่า ดีขึ้นมากเลยนะคะ สาวชาวป่าเนาะ <chuckles> สาวชาวป่าชาวดงนะคะมาอยู่ในเมืองในหมู่บ้านในชนบทนะคะ เริ่มหัดออกเดินได้1 อาทิตย์ไม่ค่อยหวาดเสียวรถไม่ค่อยกลัวรถไม่วิ่งหนีก็ถือว่าดีมากๆแล้วนะคะพี่ๆ ตอนนี้ก็ให้เขาได้ผ่อนคลายนะคะผ่อนคลาย เอ็กซ์ไซส์ไปในตัวด้วยนะคะรับบรรยากาศยามเช้าๆเรารู้ว่าอากาศร้อนเราจะไม่ทำให้เขาเครียดเข้าไปใหญ่นะคะ เรารู้ว่าอากาศร้อนเราต้อง หาวิธีทำยังไงก็ได้นะคะให้เขา happy ให้เขาแบบ รู้สึกปลอดโปร่งนะคะโล่งสบายที่สุดนะคะ ก็พาออกกำลังกายมาพักอยู่ที่สวนนะคะใต้ร่มไม้นะคะวันนี้
ไปดูไปก่อนไหนรอบผมจะลงเสีย ไปลงท่าละ
มาถึงแล้วค่ะ อากาศ ใต้ต้นว่านี้ต้นว่าใหญ่เลยนะคะพี่ๆต้นว่าคือต้นว่าใหญ่เลยนะคะนี่ เย็นสบายเลยค่ะ แล้วก็ดินหอมๆด้วยเพราะว่าเพิ่งไถ นะคะ
กินข้าวเปลือก
กินข้าวเปลือกด้วย
ให้เขาจำนะครับว่าประมาณนี้เขาได้กินข้าวนะครับ
กินข้าวเปลือกเพื่อให้เป็นอะไรนะ
ให้เขาจำสถานที่นะครับ เวลาเขาได้กินข้าวมันหอมปุ๊บสมมติว่าถ้าเขาหลุดไปสมมติว่าเรามัดอยู่บ้านถ้าเขาหลุดไปเขาได้กินข้าวอย่างนี้เขาก็จะจำว่าโอ้เขาเคยกินตรงนี้นะเขาก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับเขาจะไม่ไปที่อื่น คือเขาเชื่ออย่างนี้นะครับท่านถ่ายคลิป
อันนี้ก็เป็นความเชื่อนะคะต้องใช้วิจารณญาณแล้วก็แต่ละบ้านก็จะเลี้ยงไม่เหมือนกันนะคะแต่ละบ้านจะเลี้ยงไม่เหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ เพราะว่าข้าวมันมีกลิ่นหอมนะครับก็ให้กินให้
แต่ก็ไม่ได้ให้กินในปริมาณที่เยอะนะคะพี่ๆไม่ได้ให้กินในปริมาณที่เยอะนะคะก็แบบ1 ถ้วยอย่างเงี้ยค่ะ1 ถ้วยตักแกงบ้านเราธรรมดานะคะไม่ได้ให้กินเยอะถ้างั้นจะอืดท้องจะท้องอืดนะคะให้กินพอแต่รู้กลิ่น นะคะให้กินพอแต่รู้กลิ่น ตอนนี้แม่โดโอ้รู้สึกว่าจะ ติดใจข้าวหอมมะลิสุรินทร์แล้วนะเนี่ย <chuckles> นี่แหละค่ะ ก็จานนี้นะคะให้เขากินให้เขารู้ว่า เนี่ยข้าวที่บ้านนะ เนี่ยอาหารที่บ้านกลิ่นแบบนี้นะ รสชาติแบบนี้นะนะคะ เผื่อว่าวันใดวันหนึ่งในอนาคตเนาะเขาหลุดไปหรือว่าเขาวิ่งหนีไปไหนนะคะอย่างน้อยๆแหละเขาต้องมีคิดไว้บ้างแหละนะคะได้ดมกลิ่นสัมผัสกลิ่นบ้างแหละว่า นี่คือบ้านฉันนี่คือบ้านฉันฉันปลอดภัยอย่างนี้นะคะ โอ้ยมาพักกับคุณตาแสนดีอยู่ใต้ร่มไม้นะคะ วันนี้ ต้นไม้ใหญ่บิ๊กบึ้มเลยนะคะ ไม่ร้อนนะคะพี่ๆโอ้คุณปู่เอามาให้อีก นี่ <laughs> ก็ในปริมาณที่เท่านี้นะคะ พี่ๆให้กินพอให้รู้กลิ่น รู้รสชาตินะคะ
มาแอบส่องลูกสาวตรงนี้นะครับไปใกล้ไม่ได้นะครับ ลูกสาวอยู่นู่นแต่แม่อยู่นี่นะครับ
อ๋อโอเคค่ะ ลูกสาวกับคุณเอ้ยแม่กับคุณตาอยู่ตรงนี้นะคะ ส่วนลูกสาวอยู่กับคุณพ่อแสนสุขตรงนู้นนะคะ
อยู่ทางโน้นนะครับ
หลังคาสีฟ้าตรงนู้นนะคะ ก็คือหย่านมแม่แต่ว่าไม่ได้ตัดความสัมพันธ์แม่ลูกนะคะ
คือเรา
ให้อ
จะเพิ่งให้เห็นกันนะครับให้อยู่ห่างๆกัน
ยู่ให้เจอเหมือนเดิม ใช่ค่ะ แต่ว่า
กลัวเขาจะวิ่งไปหากันนะครับ
<laughs> แต่ว่าตอนนี้ก็คือ
เซ็งโบเซ็ง
ให้เขาลืมๆกันก่อนนะคะ พี่ๆ
เซ็ง
กลัวให้อยู่ใกล้กันมากเดี๋ยวจะวิ่งไปหากันเดี๋ยวน้องมินนี่จะหย่านมแม่ไม่ได้นะคะ ในอนาคต1 เดือน2 3 4 เดือนน้องมินนี่เริ่มลืมแม่แล้วไม่กินนมแม่แล้วก็ให้เขาอยู่ด้วยกันเหมือนแม่ลูกเหมือนเดิมนะคะ พี่ๆแต่ว่าในตอนนี้ก็ให้เขาลืมๆกันก่อนนะคะ
นี่นะ
อ่ะยังไงนะโอ้ นอนให้คุณปู่ลงนอนให้คุณปู่ลงปัดโทหูเรื่องขนาด ความแม่ดุนะคะ อันนี้ถ่ายฝั่งนี้ก็ต้องถ่ายไกลนะคะ พี่ๆเพราะว่าฝั่งทางนี้แม่ดุมองไม่เห็นนะคะ ตาบอดฝั่งทางนี้นะคะ โอเคเนาะนี่ก็บรรยากาศท้องไร่ท้องนาค่ะพี่ๆลมเย็นลมโชยทั้งวันนะคะลมเย็นลมโชยทั้งวัน
หมดแล้ว
เราก็ไม่ได้ให้แม่ดุเขาอยู่โดดเดี่ยวนะคะให้มีคุณตาอยู่เป็นเพื่อนด้วยตลอดนะคะ
โอเค
โอเคเนาะเดี๋ยววันนี้จะขอพักความน่ารักของแม่ดุกับคุณตาแสนดีไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะฝากพี่ๆติดตามและให้กำลังใจครอบครัวน้องมินนี่ด้วยนะคะผิดพลาดประการใดนะคะทางครอบครัวของเราต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ครอบครัวน้อยๆของเราด้วยนะคะ แต่จะให้แม่โดกับคุณตาแสนดีได้ผ่อนคลายเอ็กซ์ไซส์นะคะสูดบรรยากาศท้องไร่ท้องนากันก่อนนะคะ โอเคขอบคุณทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายครับ